สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาคุยกันค่ะ เป็นเครื่องมือการตลาดอัตโนมัติชื่อ AdverraBlue เข้าที่ดูข้อมูลมาเนี่ยเหมือนกับว่าซื้อหนึ่งได้ถึง 3 ฟังก์ชันเลยนะคะ น่าสนใจมาก
ครับ สวัสดีครับ ใช่เลยครับ AdverraBlue นี่คือเขาออกแบบมาเพื่อช่วยคนทำออนไลน์บน Facebook กับ Line OA โดยเฉพาะเลย ทำให้งานแบบงานซ้ำๆ งานที่ใช้เวลาเยอะๆ เนี่ย มันง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
เขาบอกว่ามี 3 ส่วนหลักๆ ใช่ไหมคะ มีระบบบรอดแคสต์ ระบบตอบคอมเมนต์ แล้วก็มี AI สร้างเสียงด้วย เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันดีกว่าค่ะว่าแต่ละอย่างมันทำงานยังไง
ได้เลยครับ
เริ่มที่ตัวแรกก่อนเลยไหมคะ ที่ดูจะเป็นไฮไลท์สำคัญเรื่องการเข้าถึงลูกค้าเนี้ยค่ะ Adverra Tool อันนี้คือต้องใช้บนคอมพิวเตอร์ เป็นส่วนขยายใน Chrome แล้วก็ต้องเปิดเครื่องทิ้งไว้ด้วยถูกไหมคะ
ใช่ครับ ตัว Adverra 2 นี้ต้องเปิดคอมทิ้งไว้ เพราะมันทำงานผ่าน Chrome Extension แล้วจุดเด่นที่สำคัญมาก ๆ ที่อยากเน้นเลยคือระบบ Broadcast ครับ ทั้งบนเพจ Facebook แล้วก็ Line OA
Broadcast นี่สำคัญยังไงคะ ช่วยขยายความนิดนึงได้ไหมคะ
คือมันไม่ใช่แค่ส่งข้อความออกไปเฉย ๆ นะครับ แต่มันเหมือนกับการแบบว่าปลุกชีพลูกค้าเก่า ๆ นะครับ บางทีลูกค้าอาจจะลืมเพจเราไปแล้ว หรือว่าหาเพจเราไม่เจอในฟีดข่าวเยอะๆ
อ๋อ ค่ะ
การที่เรา broadcast ไปหาเขาตรงๆ เนี่ย มันเหมือนการเตือนความจำ แล้วข้อมูลที่น่าสนใจมากคือ เขาบอกว่าวิธีนี้ช่วยให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำได้ถึง 30%เลยนะครับ
โห 30%เลยเหรอคะ ไม่น้อยเลยนะคะเนี่ย แค่ทำให้เขาเห็นเราอีกครั้งก็เพิ่มยอดขายได้แล้ว
ใช่ครับ เพราะการสื่อสารโดยตรงแบบนี้มันทรงพลังมากในยุคที่ข้อมูลมันเยอะไปหมด
แล้วนอกจาก Broadcast ล่ะคะ Adverra 2 ทำอะไรได้อีกบ้าง เห็นว่ามีตั้ง 30 กว่าฟีเจอร์เนี่ย
โอ้โห เยอะมากครับ ก็จะมีพวกดึงข้อมูลคนที่คอมเมนต์ ดึงเพื่อนในเฟซ ดึงสมาชิกกลุ่มได้ หรือจะให้เชิญคนที่มากดไลค์โพสต์ให้มากดไลค์เพจเราก็ได้เหมือนกัน
อืม
แล้วก็มีช่วยลบโพสต์เก่าๆ ดันโพสต์อะไรแบบนี้ด้วยครับ คือเรียกว่าช่วยงานแอดมินได้เยอะมากๆ ลดเวลาทำงานซ้ำๆไปเยอะเลย
ฟังดูครบเครื่องดีค่ะสำหรับ AdverraBlue ทีนี้มาดูอีกส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือเรื่องตอบลูกค้า ระบบตอบคอมเมนต์อัตโนมัติที่ส่งเข้า Inbox อันนี้ทำงานต่างออกไปใช่ไหมคะ ไม่ต้องเปิดคอม
ถูกต้องครับ ตัวนี้สบายเลย ทำงานผ่านเว็บชื่อ apppost.net ใช้ได้จากทุกอุปกรณ์เลยครับ มือถือ แท็บเล็ต คอม ได้หมด แล้วก็ไม่ต้องเปิดเครื่องทิ้งไว้
ดีเลยค่ะ แล้วจุดเด่นของระบบตอบคอมเมนต์นี่คืออะไรคะ
จุดเด่นมาก ๆ เลยคือ มันช่วยแก้ปัญหาแบบคลาสสิกเลยนะ คือการโดนคู่แข่งมาฉกลูกค้าจากหน้าคอมเมนต์
อ๋อ ที่ชอบมาตอบราคาตัดหน้ากันใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เราตั้งค่าให้ระบบมันซ่อนคอมเมนต์ที่มีคำถาม หรือข้อมูลสำคัญพวกนี้ได้ แล้วก็ส่งคำตอบที่เตรียมไว้เนี่ยเข้า inbox ลูกค้าโดยตรงเลย
แล้วมันตอบเร็วแค่ไหนคะ ลูกค้ายุคนี้รอไม่นานนะคะ
เร็วมากครับ เขาเคลมว่าใช้เวลาแค่ 5-12 วิเองนะ หลังจากลูกค้าคอมเมนต์ปุ๊บ ข้อความก็เข้า inbox เลย
โห สุดยอดเลยค่ะ ทันใจมาก
ใช่ครับ แล้วก็ตั้งค่าตอบตาม keyword ได้ด้วย ตอบเลยทั้งคอมเมนต์หลัก คอมเมนต์ย่อย ทำงานเสถียรมากครับ เขาบอกว่า 99%เลยนะ ไม่ค่อยพลาด แล้วก็มีรายงานสรุปผลให้ดูด้วย
น่าสนใจมากค่ะ ทั้งเร็วทั้งช่วยรักษาลูกค้า ทีนี้ส่วนสุดท้าย Adverra Voice AI อันนี้คืออะไรคะ
อ๋อ อันนี้เป็นระบบสร้างเสียง AI ครับ คือแปลงข้อความเป็นเสียงพูด ที่ฟังดูเป็นธรรมชาติเหมือนคนจริง ๆ เลย ทำงานผ่านเว็บเหมือนกัน เลือกภาษาได้หลายภาษา ปรับโทนเสียง ความเร็วได้หมดเลย เหมาะกับคนที่ทำคอนเทนต์วิดีโอหรือพอดแคสต์อะไรแบบนี้ครับ ที่อยากได้เสียงบรรยายดีๆ แต่ไม่อยากใช้เสียงตัวเอง
ครบวงจรเลยนะคะ ทั้งเข้าถึงลูกค้า ตอบคำถาม แล้วก็ช่วยสร้างคอนเทนต์ด้วย แล้วเรื่องแพ็กเกจกับราคาล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
มีให้เลือกหลายแบบครับ ตอบโจทย์การใช้งานที่ต่างกันไป ก็จะมีแบบทดลองใช้ 3 วันก็มีนะ หรือ 7 วันสำหรับงานสั้นๆ แล้วก็มีรายเดือน รายปี
รายปีนี่คุ้มไหมคะ
คุ้มมากครับ ถ้าเฉลี่ยออกมาตกวันละประมาณ 9 บาทครึ่งเองครับ แล้วก็มีแบบตลอดชีพด้วยนะ แต่ตัวตลอดชีพเนี่ยจะมีค่าดูแลระบบนิดหน่อย 100 บาทต่อเดือน เฉพาะเดือนที่เราเข้าไปใช้ Adverra Tool หรือตัว AI เสียงครับ ถ้าเดือนไหนไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องจ่ายส่วนนี้
เข้าใจง่ายดีค่ะ อ๋อ มีเรื่องสำคัญนิดนึงค่ะ ถ้าใครต้องการใบกำกับภาษีนะคะ ต้องติดต่อแอดมินก่อนจ่ายเงินนะคะ ที่ Line @advera ค่ะ ย้ำว่าต้องแจ้งก่อนชำระเงินนะคะ
ใช่ครับสำคัญมากเรื่องนี้
สรุปแล้ว AdverraBlue นี่ก็ดูเป็นเครื่องมือที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะสำหรับคนที่ทำการตลาดบน Facebook กับ Line OA โดยเฉพาะฟีเจอร์ Broadcast ที่ช่วยดึงลูกค้าเก่ากลับมาได้ตั้ง 30%กับระบบตอบคอมเมนต์ที่เร็วแล้วก็ช่วยรักษาลูกค้าได้ดีมาก ๆ
ครับผม ถือว่าเป็นเครื่องมือที่ช่วยทุ่นแรง แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพได้จริง แล้วก็อยากจะฝากข้อคิดไว้นิดนึงครับว่า ในยุคที่การสื่อสารมันเร็วมากๆ ข้อมูลก็เยอะ การแข่งขันก็สูงเนี่ย เครื่องมืออัตโนมัติพวกนี้มันไม่ใช่แค่ทางเลือกแล้วล่ะครับ แต่มันแทบจะเป็นสิ่งจำเป็นเลยนะ ในการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า ลองคิดดูนะครับว่า การที่เราเอาเทคโนโลยีมาใช้อย่างเข้าใจเนี่ย มันจะสร้างความได้เปรียบให้เราได้ยังไงบ้าง ในการเข้าถึงและก็รักษาลูกค้าไว้กับเราในระยะยาวครับ